ก็มีประเด็นทางสังคมนะที่อยากจะคุยนะครับนะเรื่องแรกเอาเรื่องอะไรดีครับเรื่องเงินคนชราใช่ไหมพวกเรามีความคิดยังไงบ้างใครได้รู้ข่าวบ้างครับ เรื่องเบี้ยคนชราเรื่อง70ปีต่ออายุใช่ไหมเรียกเงินคืนนะครับพวกเรามีความคิดเห็นว่ายังไงผมอยากฟังพวกท่านมันกว่าเดี๋ยวเรื่องเกษียณ70ปีโอเค แต่เอาเรื่องนี้ก่อนครับเรื่องเบี้ยคนชราใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้นะมีคนเรียกคืนใช่ไหมเรียกคืนเบี้ยคนชราพวกเรา คิดว่ายังไงกันดีกว่าอยากฟังดูก่อนนะครับอยากฟังพวกเราดูก่อน เราเห็นด้วยไหมครับที่จะเรียกคืนบางคนมองว่า สมควรไหมครับ มันเป็นความผิดของใครเนี่ยมีคนบอกเจ้าหน้าที่รัฐบกพร่องต่อหน้าที่ที่บอกไม่เห็นด้วยที่จะเรียกคืน ก่อนจ่ายไม่ตรวจสอบคุณเกรียงไกรบอกไม่เห็นด้วยครับรายการคนสะเพร่าเองไม่ควรเรียกคืน คนชราไม่ผิดไม่มีสิทธิ์เรียกคืน ส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ ผมขอเป็นแกะดำได้ไหม สิ่งนี้นะครับนะ เห็นด้วยนะครับว่าหน่วยงานราชการเนี่ยทำงานสะเพร่าช่วยนะครับนะช่วยนะครับแล้วก็จ่ายไปละจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนี้ก็มาเรียกคืน แต่นะครับสิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากให้เรานะ ลองคิดให้รอบด้านนะคือสันดานของคนไทยนะถ้ามีโอกาสได้เอาไว้ก่อนครับ ผมยอมรับแล้วครับว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยนะมันควรจะต้องตรวจสอบ นะครับต้องมีความละเอียดรอบคอบใช่ไหมครับอันนี้ผมตำหนิแน่นอนเลยแต่ว่าจุดหนึ่งนะที่ผมไม่อยากให้เรามองข้ามนะครับคือนิสัยคนไทยนะครับไม่ชอบศึกษาเพราะว่า เท่าที่ผมไปดูมาครับนะเงื่อนไขของเบี้ยคนชราเนี่ยนะมันต้องเป็นคนที่ไม่มีมรดกนะไม่มีอะไรเป็นคนที่แบบมันก็มีเงื่อนไขระบุไว้นะมันก็เหมือนกับการลงทะเบียนนะครับคนจนเนี่ยครับนะนี่คือนิสัยคนไทยเลยครับ ลงไว้ก่อนได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็สรุปช่วยทั้งคู่แหละครับ ผมว่าคนแก่บางทีก็เห็นแก่ได้นะครับคุณอย่าคิดว่าคนแก่บ้านเราโง่นะคนแก่แกล้งโง่ก็มีนะครับนะคุณคิดว่าคนแก่บ้านเราไม่โง่จริงเหรอวะไม่มีลูกหลานช่วยดูเหรอครับบางคนนะผมเห็นลูกหลานมาไอ้ลูกหลานไม่ช่วยดูเลยเหรอนะครับว่าเฮ้ยเขามีเงื่อนไขนะ ว่าการขอรับเบี้ยยังชีพคนชราเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขนะว่าคุณจะต้องไม่มีอะไรนะไม่มีรับมรดกไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้ไอ้คนที่รับเนี่ยบางคนก็ยังมีผลประโยชน์จากลูกหลานแล้วยังมารับเบี้ยคนชราเนี่ยผมว่าบางทีมันก็ไม่น่าจะถูกต้องสักเท่าไหร่อ่ะบางทีก็ต้องช่วยกันดูอ่ะแต่โดยสันดานคนไทยนะครับนะเอาไม่รู้ก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามันถึงเวลาหรือยังที่พวกเราควรจะต้องรู้ในเรื่องสิทธิ์เนี่ย แต่ผมอยากให้นะมันไม่เกี่ยวหรอกคือเพราะว่าคนแก่นะถ้าเกิดว่าวันนี้มีสิทธิ์ได้เบี้ยยังชีพคนชราเนี่ยก็ให้ทุกคนไปเลยใครอายุถึงแล้วก็ได้เลยถ้าใครจะไม่เอาก็ไปสละสิทธิ์จบ ประเทศเราเนี่ยมันชอบสร้างเงื่อนไขมันเลยม่วงไงครับคือเอางี้ถ้าเกิดใครอายุ60ปุ๊บได้เบี้ยคนชราไปเลยมันก็จบไปละนะครับ จะไปตั้งเงื่อนไขว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันวุ่นวายหมดอ่ะใช่ไหมครับไอ้คนที่ควรได้แม่งไม่ได้ไอ้คนที่ไม่ควรได้เสือกได้ไปบ้านเราเป็นแบบนี้เราลองนึกถึงดีว่าวันนี้นิสัยคนไทยนะครับขอให้มีสิทธิ์ได้ไม่ได้กูยื่นไว้ก่อนได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับนะผมเลยมองว่าบางทีมันก็มั่วทั้งคนทั้งกันนะโดยนิสัยคนไทยเนี่ยคุณเห็นอยู่ว่าเห็นไหมการเปิดให้ลงทะเบียนไอ้คนจนเนี่ยครับ300มันก็เอากันนะ500มันก็เอากันเห็นไหมครับแล้วแม่งไม่ได้คนแก่ด้วยเห็นไหมครับบางคนแม่งใส่ทองขับรถกระบะไปลงทะเบียน เพราะว่าไม่มีเงินในบัญชีธนาคารนะครับ แต่ก็เอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเห็นไหมครับประเทศเรามันเป็นแบบนี้ไงมันแม่งมั่วนั้นจะโทษผมก็โทษทั้งคู่นั่นแหละว่าคือแม่งเฮงซวยทั้งระบบนะครับแต่ทีนี้พอเขาได้ไปแล้วเนี่ยก็ควรยกเขาไปซะก็มึงโง่เองนี่แต่ว่าผมว่าบางที นิสัยคนไทยเนี่ยบางทีไม่มีสิทธิ์ก็เอานะใช่ไหมคุณดูไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยนะไอ้โครงการ สวัสดิการคือเขาเปิดให้ลงทะเบียนอะไรก็แย่งกันที่หมดนะครับบางคนแม่งไม่ได้เดือดร้อนยังเอาเลยอ่ะเนี่ยดังนั้นผมก็เลยไม่อยากจะไปดังนั้นเอาให้แม่งชัดเจนไปเลยให้ก็ให้แม่งหมดเลยไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ทั้งหมดเลยครับ ผมว่าน่าจะดีกว่านะไม่งั้นปวดกระบาลหรือว่าให้ระบุไปเลยนะว่าคนที่จะรับสิทธิ์นี่คือต้องไม่มีแหล่งรายได้จากไหนเลยนะครับถ้ามีแหล่งรายได้มาจากไหนเนี่ยไม่ต้องรับเอาสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆแต่มันก็มีบางคนมันลูกเต้าส่งให้อ่ะมันก็ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ก็ไม่มีใครเช็คได้ใช่ไหมครับเนี่ยก็รับได้สองเด้งสองทางอ่ะดังนั้นตกลงเงินไอ้ตรงเนี้ยรัฐบาลต้องการจะช่วยอะไรกันแน่ถ้าจะช่วยคนแก่ก็ให้เขาไปเถอะเขาจะได้สองทางสามทางก็เรื่องของเขาเลยครับมันไม่ได้พอยาไส้หรอกครับใช่ไหมครับ แล้วพอคนแก่รู้ว่าตัวเองโดนใช่ไหมก็ยังเอาคืนเอา ก็กลัวเนี่ยกลัวติดคุกนี่ <laughs> แต่มันมีหลายเคสไงถ้ามีเคสเดียวเนี่ยผมจะไม่ว่าเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มมีหลายเคสอ่ะมันคืออะไรกันแน่นะครับแสดงว่าสภาพหรือว่าจงใจคือไอ้ลูกให้ทุกเดือนไม่ให้ผมไม่รู้แต่ว่าเพียงว่าเขามีระบุไว้นี่ครับว่าถ้าเกิดมีอะไรนะมีรายได้จากมรดกใช่ไหมครับดังนั้นไอ้การที่มีลูกตายนะแล้วก็มีบำนาญตกทอดมาให้มันก็เป็นมรดกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตัวนี้นะครับส่วนไอ้คน เจ้าหน้าที่รัฐก็ควรจะต้องเช็คแล้วก็ควรจะแจ้งให้ประชาชนทราบคนเราเองก็ต้องเอาเป็นว่าเอามาแก้ปัญหากันในเรื่องกูไม่รู้ละ <laughs> นะ มองในมุมหลายๆมุมนะครับคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าผมเฉยๆนะเพราะว่า โดยธรรมชาติของคนไทยเนี่ยคือมันเห็นแก่ได้อยู่แล้วไงถ้ามีโอกาสก็เอาหมดนะครับ ตั้งแต่บัตรประชารัฐมานะมันไม่ได้แค่เรื่องนี้หรอก เบี้ยยังชีพคนชรา นะครับไอโครงการอะไรเนี่ยเขามีให้ลงทะเบียนก็เอาไปหมดนะครับมันจบไปนะครับไอคนที่ควรได้ก็ไม่ได้ไอคนไม่ควรได้ก็เสือกได้เนี่ยสรุปบ้านเรานี่แม่งห่วยแตกใครจะคิดยังไงก็นะทุกคนมีสิทธิ์คิดผมก็ไม่ว่าใครผิดใครถูกนะแต่ว่าผมมองในมุมนึงว่าสังคมบ้านเราเนี่ยบางทีชอบอ้างก็ไม่รู้เนี่ยชอบอ้างไม่รู้บางทีก็ไม่ได้ทำไมรู้ว่าเรามีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยคนชราแต่ทำไมไม่รู้ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันก็ตลกไอ้ถ้าบอกไอ้คนชรามีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพคนชราแต่เขาก็มีเงื่อนไขไม่ใช่ว่ายังไงถึงจะได้บางไงไม่ได้ ใช่ไหมมันก็ต้อง ไม่ใช่รู้ว่าอะไรที่กูได้กูเอาอะไรที่กูเสียกูไม่จำมันก็ไม่ได้นะอ่ะต่อไปนะต่อมาเรื่องนี้ก็ผ่านไปเนาะเก็บไว้ไปคิดเฉยๆว่าผมก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันเนาะสรุปผมโทษทั้งคู่แล้วล่ะครับไม่อยากจะเป็นโลกสวย นะถ้าโลกสวยก็จะต้องเข้าข้างยายแล้วก็เอ้ย ยายก็ไม่ผิดอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่งั้นประเทศเราไม่เจริญเนี่ยเพราะคนไทยชอบอ้างคำว่าไม่รู้ต่อมานะครับนะไอ้เรื่องเงินเยียวยาเนี่ยมาเยียวยาไอ้อะไรนะ โควิดนี่เห็นผมเห็นเมื่อนายกพูดนี่ว่า กำลังพิจารณาจะเยียวยาให้กับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจพวกเราเห็นด้วยไหมครับ <laughs> คุณเห็นด้วยไหมครับถ้ารัฐบาลจะมีการเยียวยาให้กับข้าราชการ กับพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดผมไม่สงสัยว่าข้าราชการมันได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงวะไหนใครลองบอกหน่อยดิ ไหนใครลองบอกด้วยว่าข้าราชการเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงวะยังไงมึงก็ได้เงินเดือนเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไม่ต้องทำงานด้วยกูเลยงงไงรัฐบาลจะหาทางเยียวยาให้กับข้าราชการที่มีรายได้น้อยไอ้สัตว์เกี่ยวอะไรวะเกี่ยวอะไรวะเนี่ยคือช่วงไม่มีโควิดมึงก็ได้เงินเดือนเท่านี้แหละช่วงมีโควิดมึงก็ได้เงินเดือนเท่านี้แหละไอ้เหี้ยกูเลยงงว่าข้าราชการได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงวะไอ้บริษัทห้างร้านนี่ครับเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วรัฐบาลแม่งก็แทงกักเลยนะจะประกาศก็ไม่ประกาศตกลงจะล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์เพราะว่า บางบริษัทเขารำคาญเขาก็ปิดเลยปิดบริษัทเลย พอไปปิดแล้วรัฐบาลไม่ประกาศนี่เขาก็ไม่สามารถไปเบิกเงินได้นะเพราะบริษัทเขาหยุดอ่ะเขาไม่จ่ายเงินอ่ะผมว่าไอ้นี่นะครับแม่งได้รับผลกระทบแน่ๆคือลูกจ้างเอกชนครับเพราะลูกจ้างเอกชนนี่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวหรือร้านผับบาร์เนี่ยกูมีโควิดใช่ไหมราชการสั่งให้ปิดเขาก็ปิดพอปิดแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้จ่ายเงินให้เขาแต่เขาไม่มีรายได้พวกนี้น่าจะเยียวยานะแต่ข้าราชการเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไม่ว่านะไม่มีโควิดระบาดมึงก็ได้เงินเดือนขนาดนี้พอมีโควิดระบาดมึงก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม เผลอๆทำงานน้อยลงอีกต่างหากใช่ไหมครับทำงาน work from home อีกแล้วมันกระทบยังไงกูไม่เข้าใจอ่ะบอกรัฐบาลจะหาทางเยียวยาข้าราชการแม่งงงชิบหายเลยครับสมองแม่งคิดได้ขนาดนี้โอ้ยเหี้ยจริงเลยนะ อ่ะนี่ผ่านไปหนึ่งเรื่องครับมาเรื่องต่อมาครับผมเห็นเขาอีกแล้วครับพวกที่ ประกันสังคมใช่ไหมครับตามมาตรา33ใช่ไหมมันคืออะไรครับมาตรา33พอดีผมไม่มีสิทธิ์ได้ประกันเพราะผมเป็นเจ้าของกิจการเขาไม่ให้ผมทำประกันสังคมนะผมก็เลยไม่รู้เลยว่าแต่ผมก็เคยส่งประกันสังคมนะผมส่งประกันสังคมไปเยอะเลยผมยังไม่รู้เลยว่าสิทธิ์ผมคืออะไรนะ แต่ว่าผมก็ตอนหลังก็ไม่ได้ส่งแล้วพอหลังจากที่ลาออกมาแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะเราก็ไม่ได้ส่งประกันสังคมเพราะว่าส่งไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะส่งในนามของอะไรนะครับ แล้วเราก็เป็นชื่อมีชื่อเป็นเจ้าของกิจการด้วย ใช่ไหมครับเขาห้ามเจ้าของกิจการเราส่งกิจการเราส่งประกันสังคมให้ลูกน้องแต่เราส่งให้ตัวเองไม่ได้นะผมก็เลย เราก็ไม่ได้สิทธิ์แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่า แต่วันนี้เห็นได้ข่าวแล้วว่าจะรัฐบาลมีนะโครงการลด <laughs> นะครับเงินสมทบประกันสังคม <laughs> เพื่อจะแบ่งเบาภาระไอ้เชี่ยดูดิครับมันคิดได้แต่ละเรื่องนะครับนะคนนะครับที่ทำประกันสังคมเนี่ยสมมติหักเบี้ยประกันสังคมเนี่ย สูงสุดก็คือ750 บาทนั้นรัฐบาลก็คือ ลดเงินสมทบประกันสังคมลดเหลือ200ลดเหลือ100เนี่ย <laughs> มันจะช่วยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ปัญหาคือนะไอ้คนที่เขามีเงินเดือนอยู่นะครับนะมึงไม่ต้องลดเบี้ยประกันสังคมเขาก็ไม่เป็นอะไรถ้าเขารับเงินเดือนจริงไหมคือคนที่มีเงินเดือนเนี่ยนะสมมติเขาทำเขาจ่ายได้เงินเดือนสมมติเงินเดือนเดือนละ 15,000 เขาก็จ่ายเบี้ยประกันสังคมเดือนละ750 บาทใช่ไหมเขาก็จ่ายมาจะมีโควิดไม่มีโควิดใช่ไหมครับถ้าเขามีเงินเดือน 15,000 เขาก็จ่ายประกันสังคมได้แต่พอมีโควิดระบาดรัฐบาลมีโครงการที่ ช่วยเหลือโดยการลดการจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเกี่ยวอะไรวะเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเกี่ยวอะไรคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดคือคนที่ต้องเสียงานครับตกงานครับถ้าคนที่เขาไม่ตกงานนะครับเขาก็มีปัญญาจ่ายเบี้ยประกันสังคมมึงไม่ต้องลดหรอกไอ้สัตว์ถ้าเขาเงินเดือน 15,000 เนี่ยเขาก็จ่ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไอ้ที่เขา เดือดร้อนคือเขาไม่มีงานทำไอ้ควายกูเลยงงชิบหายเลยครับนะรัฐบาลจะ มีโครงการช่วยเหลือนะคือลดการจ่ายเบี้ยคือคนไม่มีเงินไม่มีงานทำยังไงเขาก็ไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วไอ้เบี้ยประกันสังคมอ่ะกูเลยแม่งตลกชิบหายเลยที่มึงคิดได้ขนาดนี้จริงเหรอเนี่ยลดการสมทบจ่ายเงินประกันสังคม <laughs> เอาไหม ปัญหาคือไอ้คนแม่งตกงานพี่เอ้ยควายจริงๆเลยเหี้ยเอ้ยแต่ละเรื่องเนี่ย ใช่ไหมข้าราชการจะหาทางเยียวยาให้ข้าราชการได้รับผลกระทบข้าราชการมันกระทบส้นตีนอะไรวะแม่งกูให้แม่งแผ่นดินไหวนะข้าราชการยังไม่กระทบเลยตราบใดที่ตู้ ATM มันยังเบิกเงินได้สิ้นเดือนเงินก็เข้าอ่ะใช่ไหมกูเลยงงข้าราชการมันกระทบยังไงวะเนี่ยจะหาทางเยียวยาให้อ๋อแจกให้ข้าราชการคนละ 5,000 เลยไง <laughs> ไอ้ หัวดอนะครับแล้วพอไอ้คนที่เขามีงานทำเนี่ยพอได้รับผลกระทบก็จะลดเงินสมทบประกันสังคมให้คือถ้าเกิดเขาไม่ตกงานไอ้สัตว์เขาก็จ่ายได้ปัญหาคือเขาตกงานไอ้เหี้ยปัญหาอยู่ตรงนี้ไอ้คนที่ไม่ตกงานก็ช่างแม่งเถอะนะครับมันก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละแต่ไอ้คนที่ตกงานจะทำยังไง อันนี้ต่างหากไอชิบหายกูเจอไอ้นี่โอ้ยกูปวดไส้ติ่งไอ้พวกนี้จริงนะวะทำไมมันโง่กันได้ขนาดนี้วะเนี่ยวะผมไม่รู้มาตรา3334แต่ว่ากูมันประหลาดประหลาดอ่ะ